ย่าอยากจะเห็นเจ้าสาวของหลานสักครั้งจังเลยนะ
เริ่มนับถอยหลังสู่งานวิวาห์ของโนบิตะและชิซุกะกันได้เลยนะครับกับภาพยนตร์แอนิเมชัน3มิติที่เฉลิมฉลองครบรอบ50 ปีของโดราเอมอนที่ทุกคนรอคอยอย่างภาพยนตร์เรื่อง Stand by Me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปภาค 2ล่ะครับ ถ้าพูดถึงการ์ตูนญี่ปุ่นที่ครองใจใครหลายๆคนมาทุกยุคทุกสมัยแล้วก็ต้องยกให้กับเรื่องโดราเอมอนไปเลยนะครับและครั้งนี้โดราเอมอนก็ได้กลับมาอยู่ในรูปแบบภาพยนตร์อีกครั้งกับภาคที่มีชื่อว่า Stand by Me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไป 2 ซึ่งเป็นภาพยนตร์พิเศษที่ฉลองครบรอบ 50 ปีของโดราเอมอนในปี 2020 ที่ผ่านมาซึ่งหนังเรื่องนี้ก็ต่อเนื่องเรื่องราวจาก Stand by Me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปในภาคแรกโดยหนังเรื่องนั้นได้หยิบยกโดราเอมอนในตอนปกติจากหนังสือการ์ตูนมาสร้างเป็นภาพยนตร์เพื่อฉลองในวาระครบรอบวันเกิดปีที่ 80 ของฟูจิโกะ เอฟฟูจิโอผู้ให้กำเนิดโดราเอมอนของเราซึ่งหนังเรื่องนั้นก็ประพันธ์บทและกำกับภาพยนตร์โดยทากาชิยามาชิกิและริวจิยางิล่ะครับ ซึ่งภาพยนตร์ชุดนี้ก็ได้ฉายปีเดียวกับโดราเอมอนในฉบับภาพยนตร์ตอนบุกดินแดนมหัศจรรย์และเรื่องนี้ก็สามารถทำรายได้ติดอันดับหนึ่งในบ็อกซ์ออฟฟิศติดต่อกันหลายสัปดาห์และยังเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดของประเทศญี่ปุ่นด้วยล่ะครับ ซึ่ง Stand by Me ในภาคแรกก็เป็นเรื่องราว7ตอนที่ดีที่สุดในตลอดระยะเวลา 45 ปี โดยเริ่มจากตอนแรกที่โดราเอมอนได้เดินทางมาจากอนาคตเพื่อร่วมแก้ไขอดีตของโนบิตะซึ่งถ้าหากไม่ทำอะไรเลยโนบิตะในโลกอนาคตก็จะต้องแต่งงานกับไจโกะจนกระทั่งเขาล้มละลายและเป็นปัญหากับทายาทต่อไปเซวาจิจึงได้ฝากให้โดราเอมอนหุ่นยนต์แมวสีฟ้าสุดน่ารักมาคอยดูแลช่วยเหลือโนบิตะด้วยของวิเศษต่างๆจากอนาคตครับโดยมีเหตุการณ์ที่ประทับใจที่สุด4ตอนมารวมไว้ในภาพยนตร์เรื่องนี้อย่างตอนที่โนบิตะใช้ผ้าคลุมกาลเวลาเปลี่ยนร่างเป็นตอนโตเพื่อไปช่วยเหลือชิซุกะในอนาคตรวมถึงตอนที่โดราเอมอนต้องลากลับโลกอนาคตไปล่ะครับ แต่สำหรับเรื่อง Stand by Me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไป 2 เรื่องราวจะเริ่มเมื่อโนบิตะได้พบกับตุ๊กตาหมีตัวเก่าที่เขาเคยเล่นในสมัยเด็กอยู่ในห้องทำให้เขาเกิดนึกถึงคุณยายที่แสนใจดีขึ้นมาเขาเลยตัดสินใจชวนโดราเอมอนย้อนเวลากลับไปในอดีตเพื่อพบกับคุณยายอีกครั้งล่ะครับและเมื่อพบกันคุณยายก็ได้เอ่ยปากว่าอยากจะพบกับเจ้าสาวของโนบิตะทำให้โดราเอมอนและโนบิตะจึงเดินทางไปยังวันแต่งงานที่เกิดขึ้นในอนาคตก่อนที่จะพบว่าโนบิตะในวัยผู้ใหญ่ได้หนีออกจากงานแต่งงานของเขากับชิซุกะไปโนบิตะและโดราเอมอนจึงต้องช่วยกันตามหาเพื่อทำให้ความฝันของคุณย่าเป็นจริงล่ะครับ เชื่อว่าโดราเอมอนในภาคนี้จะสร้างความประทับใจและเรียกน้ำตาจากหลายๆคนได้เลยทีเดียวโดยเฉพาะการเล่าเรื่องของความรักอันแสนบริสุทธิ์ของคุณย่าและโนบิตะอีกทั้งยังได้โตและคุณไบรท์คู่รักแสนหวานที่กำลังเตรียมตัวเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวมารับหน้าที่พากย์เสียงให้กับโนบิตะและชิซุกะในวัยผู้ใหญ่อีกด้วยและใครเป็นแฟนการ์ตูนโดราเอมอนต้องไปรับชมให้ได้เลยนะครับผม เตรียมผ้าเช็ดหน้าหรือกระดาษทิชชู่ให้พร้อมนะครับเพราะคาดว่าหนังเรื่องนี้จะทำให้คุณเสียน้ำตาอย่างหนักมากแน่นอนโดยภาพยนตร์เรื่อง Stand by Me โดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปภาค 2 จะกำหนดฉายในวันที่ 6 เมษายนนี้นะครับท่านผู้ชม และถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบโดราเอมอนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าชอบโดราเอมอนตอนไหนมากที่สุดและถ้าคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะไปละจุ๊บๆ